พุทธศาสนิกชนจากทั่วประเทศหลั่งไหลเดินทางมาชมความงดงามของฌาปนสถานชั่วคราว วัดหนองแวงพระอารามหลวง ด้านหลังพุทธมณฑลอีสาน อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น สถานที่พระราชทานเพลิงศพ อาจารย์ใหญ่ พระเทพวิทยาคม หรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ เกจิชื่อดัง อดีตเจ้าอาวาสวัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งจะมีขึ้นในวันที่ 29 มกราคมนี้ พร้อมวางดอกไม้จันทน์แสดงความอาลัย ส่วนที่จังหวัดหนองคาย ประชาชนจำนวนมากนำเถ้าอัฐิของญาติพี่น้อง มาลอยอังคารในแม่น้ำโขง บริเวณพระธาตุกลางน้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง หลังทราบข่าวว่าจะมีการนำเถ้าอัฐิ ของอาจารย์ใหญ่หลวงพ่อคูณ มาประกอบพิธีลอยอังคารที่นี่ ในวันที่ 30 มกราคมนี้ ขณะที่บางส่วนเดินทางมานมัสการพระธาตุกลางน้ำเพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต และแก้บน หลังสมหวังในสิ่งที่บนบานศาลกล่าวเอาไว้
เอา อันนั้นครับว่าเปลี่ยน เอาถาด
ครับ มือลอยอังคารหลวงพ่อคูณ30ผมจะให้บริการเรือลอยอังคารนี่ก็ช่วงบ่าย 2ไปครับ
ครับ
หลังจากเสร็จพิธีหลวงพ่อคูณเรียบร้อยแล้ว เปิดให้ลอยอังคารตามหลวงพ่อคูณได้
ปกติแต่ละชุดนี่ใช้เวลาโดนปานใดครับในการลอยอังคาร
ลอยอังคารประมาณครึ่งชั่วโมงครับชุดละครึ่งชั่วโมง
ครับ
พบกับพวกเราทาง YouTube Dailynews Live_TH เย้